ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง EKKALAK FRAM นะครับวันนี้พบผมอาจารย์นิ้งเช่นเดิมนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่ลำพูนอยู่นะครับเราอยู่ที่พระธาตุคูสี่บานะครับที่อำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูนนะครับว่าบรรยากาศสวยมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับว่าสภาพเป็นไงเราไปดูบรรยากาศกัน ครับเห็นไหมบรรยากาศที่วัดร่มรื่นนะตอนนี้ที่ผมมาในเวลาก็ประมาณ5 โมงเช้านะครับแดดก็จะออกแล้วก็เริ่มร้อนหน่อยนะครับก็เดินทางขึ้นมาแต่เข้าขึ้นมาอยู่วันนี้แล้วอากาศเย็นสบายมากนะครับท่านใดที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับหรืออยู่จังหวัดลำพูนก็เรียนเชิญนะครับมาสักการะนะครับมาบูชานะครับพระครูสี่บาได้นะครับซึ่งจะมีวัดด้านหน้าวัดพระธาตุตากฟ้าอะไรเนี่ยนะครับก็จะมีวัดที่สวยงามอีกแล้วก็เดินขึ้นมาด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระธาตุครูสี่บานะครับก็วันนี้ยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ มาสักการะครูบาที่นี่นะครับวันนี้เรามีคลิปเรื่องของสารพันปัญหานะครับการปลูกผักสลัด EP ที่ 29 นะครับ28เราก็อยู่ที่ลำพูนจังหวัดตากใช่ไหมวันนี้ 29 เราอยู่ที่ลำพูนนะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ รับนะครับหน้าฝนที่กำลังจะมาถึงนะครับประมาณปลายเดือนพฤษภากันนะครับหน้าฝนที่มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับสิ่งแรกนะครับปัญหาหรือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวมันมีอะไรบ้างสำหรับคนปลูกผักสลัดอย่างเราควรจะต้องรู้แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมในการรับมือตรงนี้นะครับก็คือนะครับ เนื้อเรื่องของเรานะครับก็คือการปลูกผัก นะครับในหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับในปัญหาต่างๆตรงเนี้ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือ1นะครับ โรคใบจุดนะครับ2ผักยืดหรือเขาเรียกว่าปลูกผักหน้าฝนด้วยผักยีราฟนะครับประมาณนี้3โรคโคนเน่า 4 ผักน็อกน้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของ สภาพอากาศที่แปรปรวนรวมถึงพายุที่มันจะเข้ามานะครับ อันนี้คือหน้าฝนที่เราต้องเจอแน่ๆนะครับ แล้วเราจะเตรียมมือรับยังไงนะครับ เพื่อนเพื่อนมือใหม่ถามว่าเฮ้ย เราผ่านหน้าหนาวมาแล้วสวยมากเลย หน้าร้อนโอ้โหปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลย ผักไม่โตรากเน่านู่นนี่นั่นในหน้าร้อน พอหน้าฝนล่ะนะครับ หน้าฝนจะเป็นยังไง หน้าฝนตรงเนี้ยถามว่าปลูกยากไหมก็ปลูกไม่ยากนะ เพราะว่าฝนตอนเนี้ยนะครับอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ มันจะตกแค่เช้าใช่ไหมกลางวันมีแดดนะครับแล้วไปตกอีกทีตอนเย็น ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าไม่ได้ตกติดต่อกันหลายๆวันเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าตกติดต่อกันหลายวันอันนี้เราก็ต้องทำใจเพราะทำอะไรไม่ได้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นที่ที่ เขาเรียกอะไรนะ ธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวยังไงนะครับ ถ้าคนที่มีโรงเรือน นะครับ ก็คือในโรงเรือนเนี่ยเราจะต้องมีหลังคาพลาสติกกันฝน นะครับ หลังคาพลาสติกเนี่ยนะครับจะใช้ 100 200 100 120 150 หรือ 200 ไมครอนก็ได้ แล้วมันแตกต่างกันยังไงก็คือว่ามันเรื่องของความเหนียวอะนะครับถ้า 200 ไมครอนเนี่ยมันก็จะเหนียวนิดนึงมันก็จะทนทานนิดนึงแต่ราคามันก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่แพงด้วยกันไม่เยอะของผมเนี่ยผมใช้ 200 ไมครอน แล้วก็เวลาเราซื้อหลังคาพลาสติกนะครับให้ซื้อหลังคากับร้านที่เขาเป็นมาตรฐาน อย่าซื้อในแอปต่างๆที่ขายกันเนี่ยเพราะว่าส่วนมากจะเจอพลาสติกรองบ่อพลาสติกรองบ่อก็คือว่าพลาสติกที่เขาไปบ่อในน้ำอ่ะแต่พอคุณเขาหลอกขายคุณว่ามีไมครอนกัน UV 7%ต่างๆพอคุณก็ซื้อมาปุ๊บพอมาอยู่บนแดดเนี่ยไม่เกิน 2 เดือนขาดกระจุย เพราะฉะนั้นให้ซื้อกับร้านที่เขาขายจริงๆ ดูดีๆนะเรื่องพลาสติกหลังคาโรงเรือนนะครับ ต่อไปสแลนนะครับถ้าแดดมันร้อนมากอาจจะต้องมีสแลนหรือถ้าใครที่ทำโรงเรือนใหม่อาจจะทำแบบปิดเปิดก็ได้ เพราะว่าวันไหนที่ฟ้ามืดหรือฝนปิดหลายวันเราสามารถเปิดสแลนได้นะครับ แต่ถ้า แดดไม่ได้แรงมากก็ไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้เรื่องของสแลนแต่หลังคาพลาสติกควรมีแล้วก็สแลนอาจจะมีได้นะครับ แล้วก็เปิดปิดตามเวลาตามที่ผมบอกแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรือนที่ยกพื้นนะครับ ถ้าเรายกพื้นมาในเวลาฝนตกเนี่ยนะครับ น้ำก็จะไม่ได้เดือดไปเปียกแฉะด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีโรงเรือนเนี่ยคุณจะตัดปัญหาไปเลยเรื่องของใบจุดไม่มีแน่ เพราะน้ำฝนไม่โดน น้ำเข้ากล่องก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันมีหลังคาพลาสติกกันอยู่นะครับ เรื่องของ ใบผักที่จะหัก เพราะผักไม่ได้โดนฝนมันมีพลาสติกช่วยอยู่นะครับ เรื่องของผักน็อกน้ำนะครับ ก็ไม่น็อกเพราะน้ำไม่ได้เข้านะครับ รวมถึงเชื้อราอะไรต่างๆที่มาจากความชื้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีหลังคาพลาสติกเนี่ยในหน้าฝนมันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ แต่ถ้าไม่มีสำหรับคนที่ปลูกนะ แล้วไม่มีโรงเรือนไม่มีหลังคาพลาสติกอะไรต่างๆพวกนี้แล้วเราฝนมา 1 คุณก็ต้องมาลุ้นว่าใบผักจะหักไหม 2 น้ำเข้ากล่องหรือเปล่า ถ้าน้ำเข้ากล่องปุ๊บเราไปตักออกหลังฝนหยุดนะ ไปตักออกให้เหลือเท่าเดิม นะครับ แล้วปุ๋ยเนี่ยยังไม่ต้องเติมนะครับ เพราะยังไม่ต้องเติมเพราะอะไร เพราะว่าเราดูไปก่อนว่าผักเขาเป็นยังไงบ้าง พอ 3-4 วันถ้าเราปลูกไปผักก็โตปกติก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าผักเขาออกอาการใบเหลืองเราค่อยเติมปุ๋ยลงไปนิดนึงแค่นั้นเอง 2-3 วันก็หายนะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของน้ำค้างใบ นะครับเวลาฝนตกเนี่ยนะครับพอเวลาฝนหยุดแล้วปุ๊บไปเขย่าน้ำออกจากใบนิดนึงเพื่อไม่ให้น้ำค้างใบเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโรคใบจุดไปได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรความชื้นที่พื้นนะครับบางคนที่ไม่ได้ยกพื้นนะมันอาจจะแฉะหรือน้ำท่วมตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าฝนเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้ามีโรงเรือนได้ก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ต้องอย่าลืมทำตามที่ผมบอกด้วยในการเข้าไปดูหลังฝนตกต่างๆว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับส่วนนะครับการปลูกผักแล้วรูปทรงผักไม่ได้ตามที่เราต้องการอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าหน้าฝนนะแดดมันน้อยพอแดดน้อยบางพื้นที่บางจังหวัดเนี่ยฝนแทบจะตกตลอดเลยรูปทรงผักอาจจะแดดไม่ถึงอาจจะยืดสูงบ้างอาจจะอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกตินะเพราะนั้นเลือกสายพันธุ์ดีๆแล้วก็ถ้ามันยืดสูงไม่ได้มากก็ไม่เป็นไรแต่รูปทรงมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะอย่างที่ผมบอกแหละว่าด้วยสภาพอากาศที่ฝนมันจะตกมากกว่าแดดนะครับมันจะมีแดดน้อยนะฝนตกเยอะเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของแสงแดดที่ผักได้รับบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรสามารถปลูกได้ตามปกตินะครับอย่างที่ผมบอกว่าต้องเฝ้าระวังให้ดีหน้าฝนนะครับมันก็จะมีโรคต่างๆที่บอกอย่างเงี้ยใบจุดนะครับถ้าเจอแล้วนะครับเด็ดออกแล้วเอาไปทิ้งไกลๆอย่าทิ้งในแปลงนะครับใส่ถุงขยะไปทิ้งไกลๆเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่เด็ดออกแล้วปล่อยทิ้งไว้มันกลายเป็นเชื้อราปุ๊บมันจะลามทั้งแปลงเลยนะครับถ้ามันเป็นใบจุดแล้วนะครับ ก็ซื้อตัวยามาฉีดป้องกันก็ทักไปได้ที่เพจสวนผักในนัดก็ได้นะครับเป็นยาชีวภาพนะครับแต่ถ้ามันรุนแรงลามทั้งแปลงแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งในเรื่องตัวยาตัวอื่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือควบคุมก่อนอย่าให้น้ำโดนใบผักโดยตรงอย่าให้มีความชื้นในโรงเรือนเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะป้องกันโรคใบจุดได้ส่วนน้ำเข้ากล่องอย่าลืมนะครับหลังฝนตกให้ไปตักออกให้เหลือเท่าเดิมถ้าคุณไม่ตักเนี่ย ไม่เกินวันเดียวเท่านั้นเนี่ยวันนี้ระดับน้ำเว้นอยู่แบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าน้ำฝนตกน้ำเต็มอย่างเงี้ยปุ๊บวันเดียวเท่านั้นลากคุณไปเลยผักคุณเสียเลยนะครับน็อกน้ำเหี่ยวแห้งเลยเพราะฉะนั้นน่ะอย่าลืมไปดูน้ำในกล่องด้วยส่วนใบผักเนี่ยไม่ค่อยเห็นหักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าไม่ได้ตกแบบหนักจริงๆนะผักไม่หักหรอกเขาหนีได้นะครับผักก็มีการโล้ตามลมตามอะไรได้ประมาณนี้นะครับหน้าฝนที่ฝากไว้ก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับดูจะให้ดูถึงเรื่องของโรคเลือกถึงดูถึงเรื่องของผลกระทบที่จะมานะครับแต่ถ้ามีโรงเรือนคือตัดปัญหาทุกอย่างออกหมดเลยนะครับแต่ถ้าบางคนไม่มีโรงเรือนก็อย่าลืมไปดูตามที่บอกด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ส่งมาหาผมที่ช่องทางนี้นะครับอย่าไม่ต้องห่วงนะครับส่งเข้ามาถามได้เลยตอนนี้ฝนหยุดแล้วฝนตกแล้วต้องเติมปุ๋ยไหมต้องทำอะไรไหมต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นน่ะส่งมาถามหรือโทรมาถามก็ได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับผมรับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับส่งเข้ามากันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผ่านหน้าฝนไปด้วยกันหน้าฝนก็บางที่ก็หนักบางที่ไม่หนักแล้วก็โรงเรือนหลายๆคนที่ไม่แข็งแรงก็ระวังพายุมาด้วยก็เห็นหลายๆคนเริ่มโพสต์เรื่องโรงเรือนพังแล้วนะครับฝนมาเป็นพายุเลยอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ก้าวข้ามผ่านหน้าร้อนกันมาได้เราก็ต้องสู้หน้าฝนกันต่อที่จะเข้าสู่หน้าฝนกันเต็มตัวนะครับแต่หวังว่าทุกคนก็น่าจะผ่านกันไปได้ด้วยดีหลายๆคนที่เจอปลูกกันมาหลายปีก็ผ่านกันมาหมดแล้วสำหรับมือใหม่ๆก็เตรียมตัวรับหน้าฝนตามที่ผมบอกแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคนะครับขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่พระบาทนะครับที่ ครูสีบานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ท่านใดที่มาเที่ยวลำพูนก็เรียนเชิญมาได้แล้วครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับจะลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง EKKALAK FRAM ไปด้วย แล้วมีปัญหาอะไรก็โทรมาคุยกันส่งมาคุยกันแล้วกันคลิปนี้การเตรียมตัวรับมือหน้าฝนนะครับ การปลูกผักสลัด EP ที่ 29 เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ